มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ละครไทยวิกฤตผู้จัดดังตัดใจปิดบริษัทชั่วคราว ผลิตละครที่มีคุณภาพสู่สายตาแฟนๆมาหลายต่อหลายเรื่องนะคะสำหรับผู้จัดชื่อดังอย่างนกสินใจและนกฉัตรชัยเปล่งพานิชอย่างละครเรื่องที่เพิ่งจะจบลงไปใจพิสุทธิ์จากละครชุดดวงใจเทวพรหมที่ได้เรตติ้งสูงและละครเรื่องที่เพิ่งจะบวงสรวงไปหมาดๆอย่างเกมรักปาฏิหาริย์ 23 กันยายนนี้ชมพร้อมกันค่ะทางช่องวัน 31 ล่าสุดนะคะนกสินใจออกมาเปิดเผยว่าพี่นกชายเครียดตอนนี้อยู่ระหว่างปรับตัวตอนนี้ไม่มีละครให้ทำเหมือนที่ผ่านมาตอนนี้ปิดบริษัทชั่วคราวทีมงานให้เขาออกเพราะดูแลไม่ไหวตอนนี้ยังไม่มีละครให้ผลิตน้องๆก็เข้าใจเขาอยู่กับเรามานานพี่นกชายใจหายซึมก็ยังโอเคยังมีทิศทางที่ให้ทำเขายังไม่ถอดใจยังมีเสนอที่อื่นๆแค่ใจเสีย ละครไทยวิกฤตผู้จัดดังตัดใจปิดบริษัทชั่วคราวขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ